ตรงนี้ก็เป็นปราสาทหลังกลางนะครับ ที่สวยงาม คนสมัยโบราณทำไว้ แล้วเราก็จะขึ้นไปตรงนี้นะครับ ปีนขึ้นไปตรงนี้ บันไดครับ พอให้ขึ้นได้ แล้วเราก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ห้องเล็กๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นห้องเล็กๆ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางลงไปข้างล่าง ตรงนี้ก็ลงไปนะครับ ต้องเดินระวังเพราะว่าเหมือนเป็นบันไดสั้นๆนะครับ แต่ไม่ใช่บันได ทำเป็นทางเดินไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใจกลางเลยนะครับ ตรงกลางปราสาทเลยนะครับ
กูก็ไม่เข้าใจมัน
มีด้านนั้นด้านนี้มีปราสาทสี่หลัง ล้อมรอบไว้ นี่นะฮะ
เสียดายพี่ติมันติดแค่นี้ใช่ไหม
นี่ก็มาติดตรงนี้มุมนี้ก็จะเป็นปราสาทอีก
มันเดินมันไม่ได้มันชัน
เป็นห้องเป็นห้องไว้นะครับ เหมือนกับเป็นห้อง
ไม่งั้นต้องปีนขึ้นจากฝั่งนู้นขึ้นอะไร